และเราก็อยู่กับฟาร์มรถถังสุราษฎร์ธานีนะครับดรีมคาร์ซุปเปอร์วีลครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับเป็น Tank สามร้อย Ultra ทั้งสองลำที่ได้มีการตกแต่งนะครับลูกค้ามีความมั่นใจให้เราเสริมความหล่อเพิ่มความดุดันนะครับที่เห็นอยู่ตรงซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ Tank สามร้อยคันนี้ได้มีการเปลี่ยนกระจังหน้า พิมพ์นิยมนะครับ จี ที Q ครับกับโลโก้แท้งดำเงาสวยงามบวกกับเพิ่มสปอตไลท์ผมบอกได้เลยว่าขับเข้าไปนะครับโอ้โห ยิ่งเส้นเซาเทิร์นหรือว่ากลางคืนมืดๆนะเปิดไฟนี้ขึ้นมาก็คือว่าขับสบายตามากๆเลยนะครับตรงนี้ส่องเข้าไปเห็นถึงกวางในป่าเลยครับผมบอกเลยและคันนี้ก็ได้มีการเสริมล้อใหม่ก็คือเป็นล้อ Fuel ขนาด ยี่สิบ นิ้วตัวนี้คือตัวรีบาร์พร้อมกับยาง บี เอฟ เค โอ ทู นะครับ นะครับที่เห็นอยู่ขวามือผมตรงนี้คือมีการติดเสริมบันไดนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่าทั้งสวยงามและใช้งานได้จริงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ ปีนขึ้นไปได้เลยนะครับเป็นแบบพับนะครับงานเนี้ยบมากๆนะครับอันนี้มีการ เปิดปิดมีการขันสามารถปิดล็อกได้นะครับแล้วก็เสริมเหล็กด้านบนนะครับที่สำคัญ ไม่ต้องเจาะตัวรถ ข้างบนเรายึดน็อตกับเหล็กข้างล่างเราเป็น อุปกรณ์เสริมก็คือเขาจะมามันจะมีแม่เหล็กนะครับติดแนบอยู่ข้างรถได้เลยแล้วก็ด้านหลังอันนี้ได้มีการเพิ่มกาดครอบหลังนะครับครอบไฟคู่หลังนะครับสวยงามแล้วก็เนี่ยครับมีครอบพิมพ์นิยมเลยอันนี้ก็คือครอบล้อหลังครอบล้อสแปร์หลังนะครับเป็นสีดำเงาเป็นโลโก้แท้งดำเงาครับตรงนี้บอกเลยว่า ครบมากสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนถ้าใครอยากจะได้แนวแบบเป็นล้อสแปร์หลังที่แบบว่าเหมือนล้อติดรถเลยก็มาดูฝั่งนี้นะครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้ได้มีการใส่ Fuel Trigger กับยาง บี เอฟ เค โอ ทู เข้าไปนะครับลูกค้าบอกว่าผมอยากได้ล้อสแปร์ล้อที่ห้าของผมเนี่ยเอามาเลยเหมือนล้อที่วิ่งอยู่ก็คันนี้นะครับเป็นโมเดลต้นแบบนะครับสามารถแขวนกล้องหลังก็ใช้ได้งานได้ปกตินะครับอันนี้กล้องหลังครับก็คือเราเสียบเข้าไปได้เลยแล้วก็มีการยึดน็อตนะครับตรงนี้ก็ใช้งานได้จริงสวยงามครับ สำหรับใครที่อยากจะแต่ง Tank สามร้อยนะครับหรือแท้งห้าร้อยนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด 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 นะครับดรีมคาร์จังหวัดสุราษฎร์ธานียินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำและอยากจะแต่งรถของทุกท่านมากๆนะครับโทรเข้ามานะครับอย่าลืมครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ